พามาชมคอนโด Ultra Luxury ใจกลางทองหล่อที่ราคาเริ่มต้นที่ 229 ล้านบาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ นี่คือราคาคอนโด 1 ห้องที่เป็นราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่สร้าง Talk of the Town นะคะในช่วงที่ผ่านมา เพราะถือว่าเป็นราคาคอนโดเริ่มต้นที่สูงทีเดียว ที่สำคัญค่ะ มีแค่ 18 ยูนิตเท่านั้นนะคะสำหรับ 18 ครอบครัว ทุกห้องเป็นเพนท์เฮาส์ค่ะ เพราะว่า 1 ชั้นมีแค่ 1 ห้องเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าที่นี่มีความสวยงามขนาดไหนจิ๊บว่าอย่าเรียกว่าแค่ความสวยงามเลย อลังการมากๆ อย่างเมื่อกี้ประตูที่เข้ามานะคะ บอกเลยว่านี่คือลิฟต์ส่วนตัวที่เป็น private lift เปิดลิฟต์มาปุ๊บถึงห้องเราเลยมีถึง 2 ตัวด้วยกันนะคะ และตรงนี้ค่ะก็เป็นโถง foyer นะคะของห้องเราเลยค่ะ และนี่ที่เห็นในตอนนี้เป็นตู้เก็บรองเท้าค่ะทุกคนปกติเราบอกว่าเอ้ยอยู่คอนโดจะเก็บรองเท้าได้สักกี่คู่กัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่มีการ built in เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดดูคร่าวๆรวมๆนี่ก็น่าจะเป็นร้อยคู่ได้อยู่นะคะ นี่คือความอลังการอย่างแรกเลยนะคะ แค่เข้ามาในส่วนของตัว foyer เนี่ยก็ประทับใจแล้ว ไปดูภายในห้องกันดีกว่าค่ะว่าที่นี่จะหน้าตาเป็นยังไง พื้นที่ใหญ่ขนาดไหน บอกเลยว่าเป็นคอนโดที่จิ๊บมาดูแล้วเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัวโครงการเนี่ยทำให้เราได้เซอร์ไพรส์เลยว่าโหประเทศไทยคอนโดเราสวยขนาดนี้เลยเหรอนะคะ เอามาพื้นที่ตรงนี้ดีกว่า โอ้โห เขาเรียกว่าเหมือนรันเวย์นะคะ เหมือนพื้นที่ที่แบบอยู่ในแบบทาวน์ฮอลล์ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่เข้าไปทางห้องส่วนต่างๆ อย่างที่บอกไปค่ะว่าที่เนี่ยเป็น one floor one unit เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะแบ่งพื้นที่ใช้สอยอย่างชัดเจนนะคะ คือจะแบ่งพื้นที่ที่เป็นลักษณะของ maid quarter ก็คือจะเป็นสำหรับแม่บ้านนะคะ ที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มาทำอาหารดูแลความสะอาดที่นี่ก็จะแยกขึ้นในอีกส่วนหนึ่งเลยสำหรับเจ้าของบ้าน เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนแรกที่จะพาเข้ามาชมนะคะ โอ้โห คือทุกครั้งที่มาคอนโดที่เป็น SCOPE ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น SCOPE Promsri นะคะ SCOPE Langsuan เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความแตกต่างทั้งในเรื่องของดีไซน์และคุณภาพที่ชัดเจนนะคะ เข้ามาในห้องเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราอยู่ใจกลางทองหล่อถ้าพูดถึงทองหล่อก็เป็นทำเลที่เขาเรียกว่าใจกลางสุขุมวิทนะคะ เรื่องของ traffic นะคะ เรื่องของรถไฟฟ้า เรื่องของเขาเรียกว่ามีตึกสูงรายล้อมมากมาย แต่พอเข้ามาในห้องแล้วทุกคนมันเงียบมาก ที่เงียบขนาดนี้ค่ะ เพราะว่ากระจกของโครงการนะคะ ใช้คุณภาพที่เขาเรียกว่าเป็น standard ที่หนากว่าคอนโดทั่วไป ถึง 4 เท่านะคะ ที่หนากว่า 4 เท่าเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับอสังหาที่เป็นตึกสูง และโดยเฉพาะที่เป็นตึกสูงอยู่ใจกลางเมืองอย่างอันนี้ค่ะก็หนาถึง 33 มิลลิเมตรนะคะ เป็น Double Glass Insulate Low E นะคะ ซึ่งอันนี้ก็กันเสียงแบบเข้ามาคือเงียบเลย คือได้ยินเสียงแอร์ในห้องตัวเองชัดกว่านะคะ นี่คือความพรีเมียมของโครงการนี้ค่ะทุกคนแป๊บดูห้องน้ำนิดนึงก็ได้ค่ะ นี่แค่ห้องน้ำที่เป็นห้องนอนทั่วไปนะคะ ก็ออกแบบมาทั้งเรื่องของคุณภาพของวัสดุ Lighting นะคะ รวมถึงการดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยออกมาได้ดีทีเดียว ใครที่สนใจเข้าชมโครงการนะคะ อสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บ WealthinessEstate เนี่ยมี Exclusive Deal นะคะกับทาง SCOPE Collection ไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนก็ตามเนี่ยให้กับลูกค้าอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บด้วยนะคะ มาดูในส่วนของห้องนอนถัดไปค่ะ อีกหนึ่งห้องก็ที่นี่จะทำไซส์ห้องเป็น 4 ห้องนอนที่ขนาดไม่ได้เล็กเลยสักห้องนะคะทำขนาดใหญ่ที่เพียงพอต่อการใส่เตียงระดับไซส์ king size เลยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยใครที่อยากได้เตียงใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น 7 ฟุตก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ floor to ceiling เนี่ยค่อนข้างสูงเลย มันทำให้ห้องเนี่ยโปร่งมากๆ และทุกห้องค่ะ ตั้งอยู่ในเนื้อที่ที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ดินแปลงนี้เนาะ อยู่ที่ดินประมาณ 1 ไร่ มี 32 ชั้น มีทั้ง simplex ก็คือเป็นชั้นเดียวนะคะ มี duplex นะคะที่เป็น 2 ชั้น แล้วก็ triplex คือ 3 ชั้นด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 400 กว่าตารางเมตรไปถึง 700 กว่าตารางเมตรค่ะทุกคน แล้วก็มีช่องแสงที่เขาเรียกว่า floor to ceiling เนี่ยคือเป็นกระจกทั้งหมดเลย เรื่องเสียงไม่ต้องกังวลคือเงียบมากนะคะ อันนี้เป็น master bedroom ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อน นี่คือห้องน้ำของ Master นะคะ ก็ทำออกมาได้ใหญ่มากค่ะทุกคน และก็คืออันนี้จะเป็นในส่วนของ walk-in closet ค่ะ ที่อันนี้ built in ตู้เสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะโถงตรงนี้มีเป็นที่เหมือนคล้ายๆกับจริงๆจะเป็นมินิบาร์เหมือนคล้ายๆมินิบาร์ในโรงแรมนะคะ จะใส่ตู้เย็นภายในห้องนอนของเราก็ได้นะคะ แล้วก็มี built-in ตู้ให้เรียบร้อยนะคะ ไปดูในส่วนของห้องนอนกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือเห็น BTS วิ่งเลยอะเอาตรงๆนี่คือ BTS วิ่งเราก็ไม่ได้ยินเสียง เพราะว่ามันเป็นกระจกที่เป็น double glass ค่ะทุกคน เสียงก็ไม่ได้ยิน แล้วก็เรื่องของความร้อนด้วยนะคะ ก็เป็นเหมือนอันนี้ถ้าจะไปเนี่ยอากาศในกรุงเทพก็ไม่ได้เย็นเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ได้ร้อนเลย เพราะว่ามีเรื่องของฟิล์มช่วยกรองแสงด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆก็จะมีม่านนะคะที่ช่วยกรองเรื่องของการบังสายตาด้วย ที่นี่ก็ใช้เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะคะโอเคก็นิดเดียวก็ปิดให้แล้ว โอ้โห ชีวิตจะแบบเขาเรียกว่า Luxury ขนาดนี้จะมาเปิดปิดผ้าม่านธรรมดาก็ไม่ได้เนาะ นี่ก็เป็นห้อง master นะคะที่ทำไซส์ห้องนอนเนี่ยใกล้เคียงกันแต่จะใหญ่ในส่วนของห้องที่เป็น Living Bathroom แล้วก็มีในส่วนของ Walk-in Closet ค่ะ ไปในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ โอ้โห ทุกคนและนี่คือห้องที่บอกว่า living area คือใหญ่มาก คือเฟอร์นิเจอร์เขาชิ้นใหญ่มากนะคะ ด้วยการดีไซน์เนาะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับอารมณ์แบบแมนฮัตตันใช้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ แต่พอมาจัดเรียงอยู่ด้วยกันภายในห้องแล้วมันทำให้ห้องดูแบบ โอ่อ่ามากๆ กล้องมันอาจจะดูไม่อลังการ อยากให้มาเห็นความละเมียดในการออกแบบ แม้กระทั่งเรื่องของการจัดวางเรื่องเฟอร์นิเจอร์ รวมถึง lighting นะคะทุกคน lighting มีความสำคัญมากที่จะทำให้ห้องเราดู เขาเรียกว่าอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความแบบสวยงามนะคะ ซึ่งเพนท์เฮาส์ในกรุงเทพค่ะ คอนโดจะเอาเพนท์เฮาส์ไว้ชั้นบนเนาะ ซึ่งบางทีราคามันก็จะกระโดดไปเลย แต่ที่เนี่ยคือเริ่มนะคะ ตั้งแต่ชั้นที่ไม่สูงมากไปจนถึงชั้นสูง แล้วส่วนกลางที่นี่คือถึงแม้จำนวนยูนิตจะ private มากๆ exclusive แค่ 18 ยูนิต แต่ส่วนกลางก็จัดเต็มมากๆนะคะ แล้วก็เป็นส่วนกลางที่รองรับเรื่องของการที่จะเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ใครที่เป็นสาย pet lover นะคะ ที่นี่ก็ pet friendly นะคะ คอนโดสามารถเลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้นี่คง happy มากนะคะ ที่นี่มีpet grooming ด้วยนะคะ ที่ดูแลกันถึงที่คอนโดเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนตั้งแต่ข้างล่างนะคะ ทุกคนพอเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามีบริการวาเล่นะคะ จากเจ้าหน้าที่ของทีม Scope ที่เป็น concierge คอยดูแลนะคะ ที่จอดรถที่นี่มีถึง 107 คัน นั่นแปลว่าคุณอยู่ 18 ยูนิต แต่จอดรถได้ 107 คันนะคะ ก็คือที่จอดรถเหลือเฟือมากๆนะคะ พอขึ้นมาจากตรงบันไดเลื่อนก็จะมาเจอโถงล็อบบี้ ซึ่งดูในเรื่องของดีไซน์สิคะ เหมือนโรงแรมเลยค่ะทุกคน แล้วก็หินอ่อนที่เลือกใช้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นงานหินอ่อนระดับพรีเมียม เพราะว่าการเข้าโค้งเข้ามุมของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้จากช่างฝีมือทั่วไปเนาะ ต้องเป็นช่างเกรดพรีเมียมจริงๆนะคะ และชั้นล่างเองเนี่ยก็มีในส่วนของห้องประชุมเผื่อใครที่ต้องการมาปิดดีลพันล้านสามารถที่จะมาใช้ห้องประชุมนี้ได้นะคะ แล้วมาในส่วนชั้นอื่นๆเนี่ยก็จะมีส่วนกลางอีกหลายชั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น kids room นะคะ รวมถึงมีฟิตเนสค่ะ เครื่องออกกำลังกายจาก Technogym และก็เครื่องวิ่งจาก Bruce Way นะคะ มูลค่าเครื่อง 2 ล้านบาทอยู่ที่นี่นะคะ นอกจากนั้นยังมี Spa Room Treatment Room ค่ะ ออนเซ็นนะคะ แล้วที่สำคัญชั้นบนสุดค่ะเป็น rooftop ค่ะ ที่มีในส่วนของ semi outdoor สามารถจะมาทำปิ้งย่างบาร์บีคิว area ตรงนี้ได้เลยนะคะ และหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ คือที่ชั้นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน ที่นี่สระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำที่ประดับประดาไปด้วยหินอ่อน สีออกเทาฟ้านะคะ สวยมากไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อนเหมือนกัน ที่สำคัญนี่คือกรุหินอ่อนตั้งแต่พื้นสระว่ายน้ำนะคะ ตรง double volume ตรงนี้นะคะ รวมถึง เพดานด้านบน ceiling ที่ก็เป็นหินอ่อนเช่นเดียวกันมูลค่าแค่สระว่ายน้ำเนี่ยก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว รวมถึงการจัดวาง lighting แสงนะคะ การจัดวางโซฟาทำให้ที่นี่เนี่ยพรีเมียมมากๆ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะว่าดีไซเนอร์ที่ออกแบบที่นี่คือคุณโทมัสจอห์นสันนะคะ ซึ่งเป็นนักออกแบบระดับโลกทำตึกระดับโลกมาแล้วหลายตึกมาออกแบบให้ที่นี่ค่ะ เลยทำให้ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็น iconic แล้วก็แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของคอนโดในเมืองไทยที่สวยงามมากๆค่ะ มาดูในส่วนถัดไปดีกว่าค่ะ ห้องเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ตรงนี้ค่ะมีพื้นที่ที่เป็นเหมือน เขาเรียกว่ากึ่ง semi outdoor นะคะ เพราะว่าจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใส่เป็นเขาเรียกว่าอ่างจากุซซี่นะคะ ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวบานกระจกเองสามารถเปิดรับลมจากภายนอกได้ แต่ในขณะเดียวกันบริเวณนี้ก็มีในส่วนของพัดลม แล้วก็สามารถติดตั้งแอร์ไว้ได้ทำให้อากาศบ้านเราเหมาะสมมาก คือไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ หรือใครจะดีไซน์ห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์อย่างอื่นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงมาบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของห้อง dining area แล้วก็มีครัวนะคะที่ built in มาสวยมากทุกคน อยากให้มาชมนะคะ Exclusive Deal เฉพาะลูกค้าอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาชมแบบ Exclusive ได้เลยนะคะ ทีมจิ๊บดูแลโครงการทั้ง SCOPE Promsri SCOPEThonglor แล้วก็ SCOPE Langsuan นะคะ นี่คือห้องทานข้าว ทุกคนปกติไปรีวิวบ้านไปรีวิวคอนโดเนี่ยเราก็จะเห็นจุดเด่นจุดขายของแต่ละที่ที่แตกต่างกัน แต่ด้วยโครงการของ Scope Collection ที่จิ๊บมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณยงนะคะ ไปติดตามได้ใน Real Estate Podcast นะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ก่อตั้งปลุกปั้น แล้วก็เป็น CEO ของแบรนด์ Scope Collection เนี่ยในการที่จะรังสรรค์อสังหาที่ไม่ได้มองแค่มาตรฐานระดับประเทศไทย แต่มองถึงระดับโลกนะคะ ที่อยากจะให้เป็น Premium International Standard ระดับ World Class ไปเลย จริงๆคำว่าทองหล่อเนี่ยมักจะมาคู่กับคำว่า Luxury เนาะทั้งเรื่องของ Location โรงแรม 5 ดาว ย่านนี้คือถ้ามองจากห้องเราก็คือเห็น Intercon Marriott นะคะ รวมถึงคอนโดอื่นๆ ตารางเมตรละ 3-4 แสนมากมายนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือในเรื่องของเป็นอะไรที่ Exclusive มาก ที่บอกเลยการหาที่ดินระดับ1ไร่แล้วมาพัฒนาโครงการระดับนี้ที่เป็น All Penthouse Unit ไม่ได้ง่ายนะคะ ที่นี่ให้ความสำคัญถึง 4 Luxury ด้วยกันอย่างแรกก็คือ Luxury of Space อย่างที่บอกไปพื้นที่ 400 ถึง 700 กว่าตารางเมตร อย่างที่ 2 คือ Luxury of Location นะคะ ที่เป็น Location ที่มี value จริงๆ สุขุมวิทยังไงก็คือสุขุมวิท ถึงแม้ว่าจะมีทำเลอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมาที่มีการขยายหรือเติบโต แต่ต้องบอกว่าทำเลนี้เป็นแหล่งรวม magnet สำคัญในด้านธุรกิจไลฟ์สไตล์ที่เป็น Luxury Lifestyle เนี่ยไว้มากมายนะคะ จึงทำให้ทำเลนี้เป็นทำเลเนื้อหอมทั้งกับคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ ตัวต่อมาคือเรื่องของ Luxury of Service นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นแบบเหมือน 5 star service เลย มีบริการ concierge นะคะที่ดูแลเราประหนึ่งว่าเราพักโรงแรม 5 ดาว รวมถึงการบริการจากพ่อครัวด้วยมีแบบว่าคนมาทำอาหารให้ด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะเป็นการ provide service นะคะจากบริการหลังการขายของ Scope เองในแบรนด์ Aqua นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาเข้าใจในเรื่องของ Quality ในการ Service บริการระดับนี้ต้องทำถึงทำเกินนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอันเนี้ย เป็นสิ่งที่รวมอยู่ในค่าส่วนกลาง ซึ่งโครงการอื่นอาจจะไม่มีนะคะ หรือมีอาจจะไม่ได้ทำถึงขนาดนี้นะคะ นี่คือ quality of life หรือ luxury of lifestyle ของ Scope ที่ provide ไว้ให้กับลูกค้า และก็จะมีในเรื่องของ luxury of design นะคะ luxury design เนี่ยอย่างที่บอกใครก็อยากจะพูดว่าตัวเอง luxury ทั้งนั้น แต่ว่าความ luxury เนี่ยจิว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องสัมผัสได้ สัมผัสได้ตั้งแต่เรื่องของ material การออกแบบจากคุณโทมัสนะคะ รวมถึงการใส่ element ต่างๆ ทั้งแสง ไฟ กลิ่น หรือแม้กระทั่งการบริการต่างๆ มันคือส่วนประกอบที่คุณยงและทีม Scope ตั้งใจดีไซน์ให้โครงการนี้จริงๆ ต้องบอกว่าเป็น iconic ของความ luxury แล้วก็เป็นหนึ่งโครงการที่จิ๊บว่าน่าสนใจมากๆนะคะ นี่ก็พามาชมแบบคร่าวๆมากๆนะคะสำหรับโครงการที่นี่ ใครสนใจอยากฟังสัมภาษณ์ของคุณยงก็ไปติดตามได้ใน YouTube Facebook นะคะของอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ บอกเลยว่าเป็นแนวคิดของระดับผู้บริหารที่กล้าคิดกล้าทำและนำประสบการณ์ 30 กว่าปีในฐานะที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังวงการอสังหา มาปลุกปั้นพัฒนาแบรนด์ Scope นะคะให้ดังไกลระดับโลกค่ะ
ซื้ออสังหาโทรหาอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ